ไก่ขันพร้อมนาฬิกาขบวนเริ่มออกเดิน เสียงลูกเด็กเล็กแดงตะโกนร้องสุดเสียงดัง สัญญาณบอกเราต้องไป แม้ตายไม่สนทั้งนั้นทำเพื่อคนรุ่นหลัง ทำเพื่อคนรุ่นหลัง สุดจะทนประชาชนคนไทย เจ็ดปีไม่มีดีอะไรอยู่ก็แบบไม่มีผลงานไม่รู้จะอยู่ทำไม อยากรู้หน้านี้มันทำด้วยอะไรก็ยังกล้าทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนอยู่ไม่ได้มันทนมันทนไม่ไหวเรื่องปากท้องถึงเวลาต้องสู้ลุกขึ้นระดมพวกพ้องลุกขึ้นมาทวงเอกราชประชาธิปไตยกันพี่น้องเท้าเดินหน้าสองมือโบกใจเพียงต้องการเห็นประเทศไทยคลายเศร้าโศกหมดเวลานั่งเล่นแล้วออกมายืนพัดโบกชูธงชาติพร้อมโบกสะบัดแล้วบอกเขาไปว่าเราโกรธประเทศไทยไม่ใช่ของเล่นคิดจะให้ใครก็ได้มาบริหารแบบไม่เป็นมาถึงจุดนี้เลือดตาต้องกระเด็นกูก็พร้อมจะเสียสละขอเพียงชาติไทยร่มเย็นตราบใดยังหายใจยังมั่นคงจะขอลุยไป ไม่มีวันท้อสู้จนสุดใจเพื่อไทยก่อนจะสายอาจมีสูญเสียเพื่อวันพรุ่งนี้ ขอสู้สุดใจประชาธิปไตยสักวันต้องเป็นของเราให้สู้ต่อไป